สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ในช่วงเดือนมีนาคม 2564 การงานการเงินความรักสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจและก็กดคอมเมนต์ให้กับผมด้วยนะครับ นะกดแชร์ให้หน่อยนะครับท่านใดกดแชร์กดติดตามตลอดขอให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ดวงชะตา ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย เดือนนี้นะดาวย้ายหลายดวงเลยนะ จุดเปลี่ยนถ่ายของดวงชะตามีมาครั้งใหญ่ นะครับช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ย ทำอะไรต่างๆให้มีสติประคับประคอง นะ ทำอะไรถ้ามันผิดพลาดมีปัญหาหรือมันไม่ได้ตามเป้าตามหวังตามสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา นะครับอย่าพึ่งผีผามอย่าพึ่งท้อกับชีวิต นะครับหรือถ้ายังทรงๆก็ปล่อยให้มันทรงๆไป นะครับถ้ามันจะมีปัญหาอะไรก็ปล่อยให้มันมีไป นะเพราะมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายของดวงดาวเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายของดวงชะตาในปีนี้ หลังวันที่ 29 มีนาคมดาวพฤหัสบดีโคจรในรอบ 12 ปีเข้าเรือน เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเข้าเรือนสุภะ เข้าเรือนสุภะ ชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นจุดตั้งต้นในดวงชะตาเป็นจุดตั้งต้นในเรื่องของงาน นะพยายามคิดพยายามก่อพยายามสร้างในสิ่งต่างๆนะต้นเดือนจนถึง 29 เนี่ยวางแผนคิดก่อสร้าง พอหลังวันที่ 29 มีนาไปทบทวนไปไตร่ตรองไปวิมังสาใหม่ หรือท่านใดทำงานกิจกรรมทำโปรเจกต์อะไรต่างๆนะถ้ามันเบื่อมันเซ็งมันล้าก็ปล่อยให้มันเป็นภาวะของมันพอหลังวันที่ 29 มีนาให้ไปไตร่ตรองไปทบทวนในสิ่งต่างๆให้ดี นะครับด้วยหลักอิทธิบาท 4 ตรงนั้นนะครับจะเกื้อกูลหลักธรรมจะเกื้อกูลดาวพฤหัสบดีคือหลักธรรมนั้นโคจรเข้าสู่จุดสุภะคือเรือนแห่งหลักธรรม นะการทำอิทธิบาท 4 ช่วงเดือนนี้จะได้ผลสำลิดเป็นอย่างดีตั้งแต่วันที่ 29 มีนาไป ยาวไปจนถึง 28 กันยาฉะนั้นเอาจุดเปลี่ยนถ่ายตรงนี้ของดวงชะตาเข้าหาสิ่งที่ดีเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนกรอบแห่งปัญญาการคิดการดำเนินอะไรต่างๆจะถูกมากขึ้นหลังวันที่ 29 มีนาแต่ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนคิดก่อทำอะไร อย่าผีผามอย่างที่บอกถ้าจะลงทุนเม็ดใหญ่ลงทุนก้อนใหญ่ นะครับตรงนี้ต้องชะลอนิดหน่อยนะต้องชะลอไปก่อนนะ หรือท่านใดที่เป็นทำงานสุขภาพงานต่างประเทศงานไม่มีหน้าร้านเนี่ยยังไปได้นะในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางปลายเดือนเลยนะครับนะชาวลัคนาราศีเมถุนดาวแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนที่รอการเปลี่ยนถ่ายงานเปลี่ยนงาน นะหรือตกงานอยู่เนี่ย นะส่งเรซูเม่ไปเยอะๆนะสมัครไปเยอะๆถ้าอยากทำงานประจำอยู่นะครับ นะในช่วงหลังที่ 29 เนี่ยมันจะเป็นผลในช่วงนั้นนะครับตกงานอยู่เนี่ยหรือกำลังจะหางานใหม่นะช่วงนี้ส่งไปเยอะเลย แล้วนัดสัมภาษณ์ในช่วงประมาณมีนาเมษาประมาณหลังเดือน ก็คือหลังมีนาไปเนี่ยก็คือเมษาในช่วงนั้นจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ดวงชะตาและงานสิ่งต่างๆที่ทำ ถ้าที่ผ่านมาผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นคุณค่าช่วงนี้ให้ไปก่องานก่อกิจกรรมสร้างผลงานต่างๆเสวยผลแน่นอนในช่วงหลังวันที่29 มีนาไปถึง28 กันยาฉะนั้นชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับกำลังจะเปลี่ยนถ่ายคุณก็ต้องเปลี่ยนถ่ายตามดวงดาวเปลี่ยนความคิดของคุณ เปลี่ยน mindset นะครับเปลี่ยนระบบการใช้ชีวิตเปลี่ยนกิจกรรมเคยไปที่ที่พี่แบบเนี้ยมันหดหู่ก็ไปอีกที่นึง นะที่มันรื่นเริงเคยคิดแบบนี้แล้วมันทุกข์ก็คิดอีกแบบ คือต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนกรอบเพื่อรับอิทธิพลของดวงดาวตรงนี้ที่จะเข้ามาเอื้อมเข้ามาสู่ดวงชะตา นะกุศลเก่าที่เคยก่อเคยสร้างตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติกำลังจะส่งผลให้หลัง29มีนาไป ฉะนั้นรีบก่อรีบสร้าง นะดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่จุดสุภะ นะครับในรอบ12ปีสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาขึ้นมากขึ้นน้อยขึ้นอยู่กับรากบุญรากชะตานะรากชะตาสูงก็ขึ้นสูงรากชะตาต่ำก็ขึ้นต่ำนะครับหรืออาจจะมองแบบขึ้นไม่มากเลยทีเดียวแต่ว่ามันต้องขึ้นนะในดวงชะตา ในด้านของการเงินท่านใดที่รอการสนับสนุนทางการเงินจากสถาบันทางการเงินหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสได้รับการสนับสนุนในช่วงเดือนมีนาคม ดาวยังแปลอีกหนึ่งว่ายังต้องระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบถูกโกงนะครับหรือ ข้าไปคาดหวังความดีหรือคุณความดีที่ทำแล้วไปคาดหวังกับคนอื่นอาจจะไม่ได้รับมันได้เต็มร้อยผู้หลักผู้ใหญ่ยังจ้องจับผิด นะบางท่านนี่รอการซ่อมร้านซ่อมสำนักงานสำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จัดการได้เลยการเปลี่ยนถ่ายงานการซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือซ่อมร้านซ่อมกิจการต่างๆเนี่ยให้ซ่อมไปเลยนะครับ นะก็จะเป็นการปรับทิศปรับทางนะถ้าจะเปลี่ยน สมมุติท่านใดที่ขายของเนี่ยลองเปลี่ยนหน้าร้านเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยให้เช้งรูปแบบลักษณะเนี้ยมันเป็นช่วงกำลังจะเช้งรูปแบบในเรื่องของงานถ้าเปลี่ยนงานไม่ได้เช่นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ย สร้างป้ายใหม่ สร้างชื่อร้านใหม่ หันทิศทางของร้านใหม่ ถ้าทำได้ทำ นะช่วงนี้ให้เปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆศัตรูต่างๆจะแพ้ภัยศัตรูต่างๆจะแพ้ภัยไปเอง นะครับชาวลัคนาราศีเมถุนดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีความโชคดีจากมิตรสหายเพื่อนฝูง connection เครือข่ายเช่นจะได้รับการช่วยเหลือจากเครือข่ายเพื่อนฝูงมิตรสหายในกิจกรรมบางอย่าง หรือแม้กระทั่งแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ เพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยที่นานๆทีไม่ได้เจอกันกลับได้เจอกันก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะครับ นะหรือมันยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ งานของคุณเนี่ย นะครับงานของคุณเนี่ย ถ้าทำเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารหรือมีการใช้คำพูดเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นงานของคุณจะมีเครดิตมากขึ้นตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนทำอะไรต่างๆทางการงานมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือได้รับการไว้วางใจมากขึ้นจากคนใกล้ตัวจาก connect จากเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงต่างๆหรือท่านใดเป็นเซลล์เป็นนายหน้า ต่างๆตรงนี้หลังวันที่9มีนาจนถึงปลายเดือนนะจะมีความสำเร็จไปในทางที่ดีดาวไปหรือว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้ไปริเริ่มสิ่งใหม่ๆเข้าใกล้ศาสนาหรือพยายามทำอะไรบางอย่าง นะครับใหม่ๆเกิดขึ้นมีความคิดจากผลิดอกออกผลในสิ่งใหม่ๆเป็นช่วงที่หัวโปรเจกต์หัวไอเดียหัวที่เริ่มและเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยม นะครับชาวลัคนาราศีเมถุนจะดึงดูดเพศตรงข้ามนะตรงนี้ดึงดูด คุณจะได้เครื่อง หอมหรือเครื่องประดับครีมเครื่องสำอางเสื้อผ้าหรือเครื่องแต่งกายแต่งห้องเครื่องเรือนใหม่ด้วยได้ของที่พึงพอใจทางจิตทางกายที่ปรารถนา นะในดาวเป็นไปลักษณะนั้นชาวลัคนาราศีเมถุน ท่านใดที่มีลูกอาจจะมีเรื่องให้เอาใจไปผูกพันกับลูกมากเป็นพิเศษนะครับ ดาวไปหนึ่งว่ากลางเดือนนี้นะครับท่านใดที่เคยเกื้อกูลบริวารผลักดันบริวารบริวารจะนำโชคลาภนำความสำเร็จมาให้หรือว่ามาช่วยเรื่องงานอย่างเงี้ยบริวารมาช่วยเรื่องงาน หรือช่วยเรื่องกิจกรรมต่างๆนะครับนะถ้ามีเนี่ยจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีหรือท่านใดรอบริวารใหม่นะครับท่านใดที่ทำธุรกิจแล้วรอบริวารใหม่ก็จัดการได้เลยในช่วงเดือนนี้ นะครับนะเหมาะบอกสร้างโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่ดาวมหาอุดโคจรเข้าเรือนการงาน วันที่19มีนาไปเนี่ยนะดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรเข้าเรือนการงานด้วย นะครับนะเหมาะริเริ่มสิ่งใหม่ๆเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงระบบความคิดในเรื่องของงานเคยทำงานแบบนี้ลองเปลี่ยนสไตล์การทำงานเปลี่ยนวิธีทำงานนะครับเคยไม่เคยเรียนรู้งานแบบนี้ก็ไปเรียนรู้นะครับต่างๆตรงนี้จะมีมุมที่ดีเพราะว่าดาวกำลังจะเคลื่อนดาวกำลังจะย้ายหลัง29มีนาเอาคำพยากรณ์ตรงนี้ไปเป็นเครื่องล่อจิตใจสร้างโอกาสสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นกับดวงชะตาดาวศุกร์ก็โคจรโดดเด่นขึ้นการเงินการทองของคุณมีโอกาสที่ดีมากขึ้นนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนวันนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามผมนะบางครั้งอาจจะมีแฟนคนอื่นมาชอบคุณหรือมีรักลับๆเกิดขึ้นกับตัวคุณได้บางท่านอาจจะมีชาวต่างชาติต่างภาษาคนต่างจังหวัดเข้ามาสู่ดวงชะตา วันนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ